สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้ระบบน้ำนะคะด้วย R d ดี5 1นะคะถ้าในจำนวนพื้นที่เยอะๆนะคะ R d ดี RD ของเราก็จะมีการใช้ในระบบน้ำก็คือหยอดลงโอ่งนะคะทุกๆ15วันนะคะเพื่อ,เพ,อเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะอาดี RD ของเรา1ขวดนะคะใช้ได้ต่อพื้นที่10ไร่นะคะ อาดี2อ1นะคะเป็นสารออร์แกนิกนะคะขายฮอร์โมนพลังเซลล์ตั้งต้นเนเยื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสังเคราะห์สแสงและก,การดูดซึมมีผลต่อกระบวนการจเจริญเติบโตและเพิ่มคุณภาพผลผลิตของพืชมีจากงานวิจัย p p a 2019นนะคะนวัตกรรมสูตรเข้มขน้นเพิ่มพลังงานให้เซลล์พืชเพิ่มออกซิเจนให้รากนะคะเพิ่มการเปลี่ยนรูปสารอาหาร ไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอะตอมพลังงานประจุไฟฟ้านะคะไอออนเพิ่มการแลกเปลี่ยนประจุบวกเป็นสูตรที่เหมาะสมนะคะในการเพิ่มปริมาณสาหร่ายาสีเขียวแกมน้ําเงินนะคะในดินนะคะและน้ํำลดโลกร้อนลดปุ๋ยยานะคะผลิต แต่พันมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะตีพิมพ์เมื่อ2,553นะคะแล้วก็2,562คิดค้นวิจัยโดยดรกรสุกเกษมนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายบริษัทอิมมูซินเนียจจำกัดนะคะดรกรสุกเกษมผู้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ r d 2 5 5 1นะคะนวันตกรรมเราจะมาผสม r d นะคะลงในโอ่งน้ำนะคะทุกๆ15วันเราจะมีการมาผสมนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่นะคะพื้นที่ของเราก็ประมาณ20ิบไร่นะคะแล้วก็ต้องเทไปสองขวดนะคะวิธีนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อประหยัดเวลานะคะในพื้นที่ที่จำนวนมากนะคะปกติเราจะเดินหหอะทีละต้นนะคะเราทำวิธีนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะในการดูแลนะคะ การดูแลของเราเราก็จะใช้ RD 2 5ดีนะคะช่วยในการดูแลนะคะหลังจากที่เราผสม R d ดี RD, ลงไปในอ่างน้ําแล้วนะคะระบบน้ําของเราก็จะกระจายไปตามท่อน้ําที่เราวางไว้นะคะแล้วก็จะลงสู่สวนนะคะแล้วก็จะมีการเปิดน้ําทุกๆวันแต่ว่าใน R d ดีของเราเราจะใส่ทุกๆ15วันนะคะเพื่อเป็นการดูแลนะคะนี่ก็คือเป็นระบบน้ําของเรานะคะมีการต่อท่อนะคะตั้งระบบน้ํานะคะแล้วก็จะไหลไปตาม ระบบของเรานะคะที่เราตั้งไว้นะคะ